สวัสดีค่ะ พึ่งนะคะพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชน อดีตพรรคก้าวไกลค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคะตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาพึ่งมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ทั้งบทบาทงานสภา อภิปรายรายจ่ายประจำปี อภิปรายความเห็นเสนอคณะรัฐบาลเพื่อการบริหารราชการแผ่นดินนำเสนอกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกคน ทั้งงานพื้นที่ประสานการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้พึ่งไม่ได้ทำมันเพียงลำพังค่ะ มีทีมผึ้งพนิดา support การทำงานของพึ่งตลอดมา คนเหล่านี้เดินหน้าพบปะพี่น้องประชาชน ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบประสานแก้ปัญหาหน้าบ้านที่รบกวนกวนใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคน แต่มันก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ จะดีแค่ไหนถ้าพวกเขาเหล่านี้เสนอตัวลงรับสมัครเลือกตั้ง ไปมีอำนาจในการบริหารงบประมาณจังหวัดที่มีสูงถึง 2,500 กว่าล้าน พ่อแม่พี่น้องท่านคะ 1 กุมภาพันธ์จะเป็นวันสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มีการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้น เราจะมีนายกอบจคนใหม่และสอบจคนใหม่ทั่วจังหวัดพื้นที่สมุทรปราการ เพิ่งขอโอกาสให้ทีมผึ้งพนิดาได้เข้ามารับใช้ทุกท่านในการบริหารงานท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการ และเขาเหล่านั้นจะเป็นใครกันบ้าง คนที่พ่อแม่พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้ว วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยเพชรรัตน์วังในว่าที่ผู้สมัครสอบจ.สมุทรปราการอำเภอเมืองเขต 7 ตำบลบางเมือง หมู่ 2 3 5 7 และ 10 พรรคประชาชนค่ะ จากเด็กช่างสู่เด็กสร้างการเปลี่ยนแปลง จากนักร้องสู่นักการเมือง เคยร้องเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง วันนี้ขอร้องเพื่อคุณภาพชีวิตทุกคน จากพลเมืองอาสาสู่การทำพื้นที่มา 1 ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกับสส.พึ่ง วันนี้พลอยมั่นใจพร้อมพัฒนาสมุทรปราการค่ะพลอยเรียนจบปริญญาตรีราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ และเป็นศิษย์เก่าช่างอิเล็กทรอนิกส์เทคนิคสมุทรปราการค่ะพลอยทำมาแล้วหลายอาชีพเข้าใจความเจ็บปวดของคนธรรมดา ที่ผ่านมาอบจ.มีงบประมาณกว่า 2,500 ล้านต่อปี แต่ทำไมสมุทรปราการไม่เปลี่ยน ครั้งนี้ขอโอกาสให้พรรคประชาชนเข้าไปสร้างอบจ.โปร่งใสตรวจสอบได้ เปลี่ยนการทำงานจากการรับคำสั่งจากบนลงล่าง เป็นการทำงานแบบทั่วถึงทุกพื้นที่ สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่ใช่การใช้งบจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ 1 กุมภากาให้เปลี่ยน
สวัสดีครับ ผมยานะครับ มารุตลาวัง ว่าที่ผู้สมัครสจ.อำเภอเมืองเขต 2 ตำบลปากน้ำ 10 ชุมชน ตำบลบางเมืองหมู่ 1 ตำบลบางเมืองใหม่หมู่ 2 3 4 7 8 9 ตำบลบางด้วนหมู่ 2 3 4 6 7 ผมจบม.ต้นจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ จบปวช ปวส จากเทคนิคสมุทรปราการ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทุกท่านคิดว่าการเมืองท้องถิ่นใกล้ตัวเราจริงหรือเปล่าครับ งบประมาณในจังหวัดเรามีเท่าไหร่ทุกท่านทราบไหมครับ และงบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยใช้ไปกับอะไรบ้าง และผู้แทนที่เราเลือกเข้าไปพูดอะไรเพื่อพวกเราในสภาท้องถิ่นบ้าง พรรคประชาชนของเราจะร่วมผลักดันการรับรู้ของประชาชน สร้างความโปร่งใสในสภา สร้างมาตรฐานใหม่ให้สภาจังหวัด ให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน 1 กุมภากาให้เปลี่ยนกาผู้สมัครนายกอบจ.และผู้สมัครสจ.ในนามพรรคประชาชน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสันนายธนรัตน์เจตวรัญยู ลูกหลานคนวัดใน เกิดบ้านยายเจียม หมอตำแยชาวบ้านธรรมดา มาโตที่บ้านพ่อชาวประมง ตรงข้ามวัดกลาง เรียนที่เฉลิมตอนประถม มัธยมไปสป.สอบเทียบม.5 ไปเรียนที่สถาปัตย์จุฬา อยากกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง อาสาเสนอตัวนำความรู้ความสามารถที่เคยออกแบบงานมหกรรมพืชสวนโลกที่เชียงใหม่ ก่อนหน้านี้ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ มาเดินตลาดปากน้ำถามว่าบ้านเราทำไมไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น วันนี้ผมมาขอโอกาสร่วมกันสร้างและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้คนที่อยู่ปากน้ำภาคภูมิใจ คนทั่วไปอิจฉา เลือกผมเข้าไปทำงานพัฒนาบ้านเรา ในฐานะสอบจ.เขต 1 ตำบลปากน้ำ ตำบลท้ายบ้านใหม่ หมู่ 1 หมู่ 8 ขอบคุณครับ
ไอซ์ชัยวัฒน์ อุณนันท์อดีตข้าราชการทหารครับ ปัจจุบันเป็นว่าที่ผู้สมัครสจ.อำเภอเมืองเขต 8 พื้นที่บางเมืองหมู่ 4 6 8 9 และแพร่กษาหมู่ 1 กับหมู่ 7 พรรคประชาชนครับ ผมเป็นเด็กปากน้ำครับ เรียนต่อโรงเรียนประถมที่วัดวิชัยสงครามที่ปากน้ำ และไปต่อสป.จนจบม.ปลาย ระหว่างเรียนก็ได้ทำหน้าที่รองประธานนักเรียน ถือเป็นบทบาทที่พิเศษกว่านักเรียนทั่วๆไป ในการช่วยเหลือเพื่อนๆนักเรียนนำเสนอปัญหาต่างๆ ให้ฝ่ายบริหารได้รับทราบ จนก้าวเข้าไปสู่รั้วในกองทัพ ที่วัฒนธรรมช่างแตกต่างจากงานสภานักเรียนที่เคยได้ทำได้เรียนรู้และฝึกฝนอะไรหลาย ๆ อย่าง จากกองทัพ จนตัดสินใจลาออกมาเป็นว่าที่ผู้สมัครในนามพรรคประชาชนครับ การตัดสินใจครั้งนี้ ถือเป็นก้าวที่ท้าทายอีกครั้งหลังจากการเข้าไปเป็นทหารครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำให้สมุทรปราการเป็นเมืองที่ดีกว่าเดิม ผมอยากจะทำให้สมุทรปราการเป็นบ้านที่ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของ ร่วมกันออกแบบและสร้างสรรค์สมุทรปราการที่น่าอยู่ และโปร่งใสต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่าน ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง ส่งผมเข้าไปทำงานเพื่อทุกๆคนครับ 1 กุมภามาร่วมกันกา แล้วเปลี่ยนสมุทรปราการไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีใจรักในประชาธิปไตย ผมเอกธนวัฒน์วรานงเจริญครับผู้สมัครสอบจเขต 3 อำเภอเมือง ในเขตพื้นที่จะมีตำบล บางโปง บางด้วนหมู่ 1 หมู่ 5 หมู่ 8 เทพารักษ์หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 9 รวมถึงบางเมืองใหม่หมู่ 1 หมู่ 5 ครับ ผมเรียนที่เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ และต่อที่มหาวิทยาลัยม.บุรพาสาขาวิศวกรรมเครื่องกล หลังจากเรียนจบผมทำงานด้านวิศวกรรมเครื่องกลและโยธาครับ ตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ ผมเกิดและเติบโตที่นี่ครับ ผมเห็นปัญหาเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วม เรื้อรัง ปัญหาการทำถนนที่ทำแล้วทำอีก ปัญหาพวกนี้เราต้องได้รับการแก้ไขแล้วครับในครั้งนี้ ผมเอกธนวัฒน์ขอเป็นตัวแทนอาสากับพี่น้องประชาชน ส่งผมเข้าไปเป็นสจ.ของจังหวัดสมุทรปราการด้วยครับ1 กุมภาพันธ์ให้เปลี่ยนครับ
และนี่คือทีมผึ้งพนิดาค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านคะถ้าทุกท่านเชื่อว่าสมุทรปราการดีกว่านี้ได้ ถ้าอยากเห็นอบจ.ที่โปร่งใสใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าสจ.เดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของการสร้างการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนอบจ.ให้เป็นของประชาชนดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียม และหากคุณชอบการทำงานแบบพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชน คนเหล่านี้คือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนสมุทรปราการ1 กุมภากาให้เปลี่ยน เปลี่ยนอบจ.ให้ก้าวไกล ให้อบจ.รับใช้ประชาชน ขอบคุณค่ะ